สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงบุตรทุกคนเด้อ เกี่ยวเขาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็เกี่ยวพอร์ตนี้ลงไปก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เหลือสำนี้ลงไปนี่ฝั่งนั้นก็แล้วแล้วพี่น้องแล้ววางเสานี่ อันนี้เหลือภายนี้ลงไป ฮอดกกทิกกกใหญ่ๆนะพี่น้อง แล้วก็แล้ว เหลือแต่คนกับปั่นแหละพี่น้องบัดนี้เหลือแต่มัดแต่คน
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำยายอ้วนเด้อ
เดี๋ยวอ้วน เอาเข้ากันพี่น้อง น้องแตงบ่าวแสงไปมัดเข่า
แดดแดด
นี่มีคนมาซอยพี่น้อง น้องๆมาซอยอีก มื้อที่สองแล้ว บ่าวนิวกับบ่าวแม็ก พอดีคนในครอบครัวบ่าวแพงนำพี่น้อง
จ้างคนหนึ่งจ้างสองมื้อนี้จ้างเพิ่มสอง
จ้างยายอ้วนจ้างเพิ่มสองคน จ้างคนมัดพี่น้องมัดผู้หนึ่งเกี่ยวผู้หนึ่ง จ้างมัดผู้หนึ่งจ้างเกี่ยวผู้หนึ่งพี่น้องอันนี้มีแต่คนมาซอยแล้วก็คนในครอบครัวบ่าวแพง
อ่าแล้วบ่
แดดพิลึกพี่น้องมื้อนี้โพดโพว่าแดด แดดฮ้อน ได้งานตลอดเนาะลุงเกี่ยวไปวับวาบเกี่ยวกลางคืน
ก็สิเกี่ยวไป เย็นช่วยช่วยแล้ว
เย็นจนหนาวเนาะกลางคืน
แล้วก็ เออ
มันลดบ่เมื่อยเฮ็ดเวียกกลางคืน
บ่เมื่อยฉันนอนคอย
สร้างแล้วมันได้งานเนาะ
ได้หลายกว่ากัน
ลงหม่องเดียวกันนี่บ่ได้บ่
ไปเออก็ลงนี่ละ
ลงแล้ว
หลุมให้มันแล้วเร็วๆโลด
ให้มันไปปุดไปปุดไปเถอะละให้
แยกกันแล้วมัน
ความความหวังว่าคาดว่า
เห็นนั่น
มากินน้ำกันเด้อ
คันบ่แล้วมื้อนี้ก็สิเหลือบ่หลายเสร็จแล้วก็แล้ว
เห็นนั่นหมากนาวใหญ่ในใช้แพง
มักนาวใหญ่
เออหมากนาวใหญ่หมากนาวสีน่ะ
เอามาต่อบ่
ตัดตัวนี้
โตเจ้าปลูกได้หน้าหั่นเด้ซะเลย
มันบ่เป็นหมาก
พวกบักสังนี่ยืนค่ะก็ได้ เห็นเขาทาบนี่ เป็นต้นสางดอกนี้แต่บักนาวใหญ่เขา
อ๋อเอามาต่อใส่กัน
หมากนาวสี
ก่อนกินน้ำก่อนพี่น้อง
ตอนจริง
ตอนจริง
เออพวกบักสังนี่อยู่ได้อายุเขาได้เลย
น้ำกินในจากไปเกี่ยวต่อ
นี่นะนั่นต้นติดก็ติดมีสองต้นเดียวนี่
เขาเขาในห่มมันอยู่เป็นอย่างนี้
เป็นผักเพรา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่แล้วมันเบา
เกี่ยวเขา
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มากินน้ำกันเด้อนิ้วมันแม็ก
งามมันหมดพัน
โอ้
เขามานอนอยู่นี่คือบ่กัดเขา
พูดพูดเขาไปอยู่ฝั่งเขาไปอยู่ฝั่ง
ที่สองสามโตเต็มขา
หมดกัด
หมดกัดละ
พันเปื่อยเด้อหมด อยู่ที่
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันนั่ง
นี่เห็ดคันเห็ดเทียงหน้านะเห็ดในนี่ลุง มันจังห่ม
สิมาเห็ดยังห่มขณะดินว่างนะ
เนี่ยคือนะเหมาะคือกัน
เกี่ยวพี่น้องเกี่ยว แดดแดดมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน โอ้บ่แสงมัดอยู่เทิงบ่พี่น้องผู้ กับลุง เอาแพงพากันเกี่ยว ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดเวียกกลางเว้นแนวนี้แหละเที่ยวแต่พักคันกลางคืนเฮ็ดได้ตลอดพี่น้อง กลางเว้นนี่โอ้ยแดดออกมันจะมาฮ้อนเที่ยวแต่นั่ง เกี่ยวกลางเว้นบ่ได้ได้ส่ำกลางคืน คืนอากาศมันเย็นตลอดมันเฮ็ดได้ตลอด โอ้ย กกหยังนี่พี่น้อง <coughs> พี่น้องรู้จักบ่ กกหยังนี่ เป็นยาได้เพิ่นว่า เป็นยาดีโรคกระเพาะ เอาไปต้ม เป็นหากยาพื้นบ้าน แพงคำห้อย กกแพงคำห้อย บ่รู้อยู่ไทยเพิ่นฮ้องหยัง ดอกงามขนาดเลย
หาไว้ดิ
ใหญ่เขียวคุ้มว่า
หาไว้ได้ก่อน
มาเกี่ยวเกี่ยวพี่น้อง
ไม่แต่ว่า
หิวข้าวแล้วเด้อผู้ใดหิวข้าวบอกเด้อ
เป็นหนึ่งมือแรกมืออื่น
พร้อมเสิร์ฟแล้วได้จานใหญ่นะ <laughs>
นั่นแหละได้หิวแล้ว
เอาแพงพร้อมเสิร์ฟจานใหญ่ให้น้องๆเลยได้พี่น้องกับข้าวกับน้ำ
ได้กินอีก <laughs> ตอนแรก
ฮะ
ไปได้กินเชื่อถึงอะไรสิกิน
ลืม
นี่นะเครื่องขับ
เข้ามือแล้วเนาะ
ยืนชักแก่ด้วย
ล่มก็ใครอยู่มาล่มอยู่ห่ม
นี่ขึ้นมือก่อน
ล่มอยู่แดดนี่กูตายแล้ว
โอ้ย
เอาไปว่าแคนไปถึงน้อง
นั่งเกียร์เย็นเนาะ ยายอ้วนเลาะสวนเลยเนาะ จักเลาะหาเก็บหยังแหละ น้ำก็บกลงบกลงเนาะบกไวอะหลี
โอ้แล้วมันคือลงใต้ว่าน้ำลงใต้บ่เพียงเลย น้ำน้องไก่อยู่ที่เลยฮะ
อันนี้น้อยๆ ตะกี้เป็นไหเดียวกันนั่น
สิแม่นอาจสิใช่
จักหน่อยก็ขึ้นพักผ่อนเลยพี่น้องจักหน่อยก็ขึ้นพากันกินข้าวเที่ยงละ ขอมกขอบใจน้องสองคนมาซอยพี่น้องเอ้ย สองมื้อแล้ว มีทีมหนึ่งกลางเว้นทีมหนึ่งกลางคืนได้พี่น้อง ทีมนี้ทีมกลางเว้น <laughs> บ่ไหวกลางคืนทีมนี้ทีมกลางเว้น อันทีมกลางคืนน่ะเขาน้องดำ มีทีมกลางเว้นมีทีมกลางคืนได้มาซอยบ่แพง
บ่ได้ดีได้เช้ากลางคืนเนาะแม็ก
เมื่อยอหลีพลอย
ช่วยกันนะโอ้ย เว้นมันก็ปล่อยแล้ว
เกี่ยวเขาไว้เป็นยังหากันบ่เห็นครับบ่ ไปทางใด มันบ่ไปย่อยังเหล่าน้องกัน ยังหาก็บ่เห็นหาใครก็บ่เห็น ง่ายไปลงป่าพุ่น เหล่าเมา
มาพี่น้องเกี่ยวข้าวนำกัน โอ้มื้อนี้ได้หลายคนมาซอยอยู่พี่น้องคาดว่า สิสำเร็จลุล่วงอีกบ่นาน ก็คงสิเหลือแต่ขนกับมัดเลยแหละ แดดจ้าโพดโอ้ยปรับแสงก่อนพี่น้อง เด้อ เหลือแต่ส่ำเห็นนี่แหละพี่น้องนี่อยู่ในกล่องว่าแผงบริเวณ ลงไปฮอดกุกจิกใหญ่นะส่ำนั่นแหละจบ บาดนี้จบข่าว แล้วเนาะ บ่แล้วมื้อนี้สิไปแล้วมื้อใด <laughs> มีแต่ไร่น้อยๆ คันไร่น้อยบ่ล้มก็บ่เป็นหยังพี่น้องไร่น้อยล้ม ช้าคือว่า มามาพี่น้องมา ใกล้ความจริงเขาแล้วพี่น้องนะว่าแพงเหลือบ่หลาย ถ้าแล้วเกี่ยวนี่เหลือแต่มัดกับขนอย่างเดียวแล้วก็ปั่นขึ้นเล้าเท่านั้นพี่น้อง ก็คือแล้วเลยบาดนี้
เกี่ยวนี่ตัดไม้ ตักลักห่างเพื่อห่างเครื่องแล้วบ่ มันมาเขาพอไก่อยู่หน้า มัน
อัดปันกันติให้เขาอัดปันกัน ให้เขาอัดปันกัน
บ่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  แต่นี่ก็ยังบ่บ่พอกินแหละ ปันกับเขา
อืมเพิ่นเพิ่นบ่ได้อัดก็เป็นสิ เฮ็ดเรื่องอยู่ได้ มันเน่าไปเลย
เนาะ
เพิ่นว่าอัดแล้วมันก็บ่เป็นเฮ็ดเรื่องเลยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนพี่น้อง
ไปปล่อยแล้วมันเน่า
มื้อนี้นะเกี่ยวข้าวทั้งเบิดแปดคน คนมาซอยสอง นิวกับแม็กพี่น้องเอ้ยมาซอย ยายอ้วนจ้างมาผู้หนึ่งสองคนมัดผู้หนึ่งเกี่ยวผู้หนึ่ง มาหอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปกันเลยพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน
คนไปกินสาย
มาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้องสบายดีสบายดี
เขา